ก็คือว่าเฮาบ่ทันได้ว่ามาทำพิธีขอเพิ่นเนาะ
ครับ
คือมันได้จังซั่นเนาะ
ครับ
คือเพิ่นให้4ถ้าหมู่เจ้าถิ่ม4หมู่เจ้าบ่ได้กินหมกฮวกงวดเนี่ย
สี่ งวดนี้บ่ได้กินหมกฮวก
บ่ได้กินแท้ครับ
ครับ
แม่นแล้วว่าเดี๋ยว
หลักกิโล นี่ฟังนี่หลักกิโลครับ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ อาจารย์เป็นยังไงงวดนี้
ก็ว่าได้ มาธุระก็ได้ผ่านมาก็บังเอิญยังไงคิดฮอด
มาธุระ
เนี่ยพอ
คิดฮอดคิดถึงหลักกิโลอยู่
ตาเซตาจันก็บ่ได้ถิ่มได้ปะเราได้
ครับ
ก็จังได้แวะเข้ามา ว่าทางนั้นเพิ่นก็เข้าไปแล้วมันบ่มีคนน่ะนะ ไปเห็นแต่สร้างบ่สองคนอยู่หั่น ก็เลยว่า
ครับก็เลยมานี่ก่อน
แวะไปเยี่ยมเราก่อนแหน่
ครับ
ไปบอกไปกล่าวให้เพิ่นได้ฮู้ได้หยังนำ ลูกเต้าเล่าหลานเฮ็ดอีหยังก็ให้ นำซอยตัว
ครับ
ได้กินได้อยาก ให้โด่งให้ดังนำเพิ่นไปนั่นติเนาะเฮ็ดจังไดลูกเต้าเล่าหลานสิมีเงินมีทองลงไร่ลงนาเนาะ
ครับเกี่ยวเขาโอ้โมเมนต์เกี่ยวเขาว่านเขา
ถ้าบ่ซอยเพิ่น ว่าใน FC คือกันตัวคิดอันใดก็ให้ได้ตัว
ครับ
อย่าให้ขาดให้เขินทุกอย่างทุกแนวตัว
ครับครับ
คิดได้
<laughs> โอ้ครับจุดถูกบนหนึ่ง
แล้วว่าไปทำธุระหม่องใดก็สินำอยู่แล้ววะ
โอ้สีน้ำไม่อยู่
โดนๆมาหาเพิ่นก็
ครับผม
อันนี้อยู่ได้ล่ะ
ครับ
ต
คืออ้ยู่
องๆอยู่แล้วก็ส่งๆคือยัง ยิ้มให้อยู่
โอ้เพิ่นยิ้มให้อยู่
ก็ดีตัวเราบ่ถิ่มลูกเต้าเล่าหลาน
ครับ
มาฮอดมาถึงแม่นเฮาเคยมาหาเรา
ครับ
มาฮอดเพิ่นก็สิว่าโอ้ยมาอีกแล้วบ่เห็นหน้าเห็นตากันดนแล้วเราก็สิว่าซั่นแหล้ว
ครับ วันนี้นะครับอาจารย์แมวนะครับเดินทางมาที่ศาล ตะเซศาลยามีศาลตะจันหลักกิโลให้โชคนะครับ โอ้อาจารย์ยาบริการอย่างดีเลยนี่จุดไห้เลย
ให้เนาะ
โอ้ มือนี้อาจารย์ยาก็มีตัวเลขปล่อยให้นำนะมือนี้ แม่นบ่อาจารย์ยา
ปล่อยให้เพิ่นแหน่ตัวใด
ปล่อยแล้ว
เด็ดตัวใด
ตัวเด็ดๆกับปล่อยให้นำแน่ครับ
ผมบ่ทันฮู้เด้เพราะว่าผมบ่ทันได้ไปเฮ็ดอิหยัง
โอ้ย
ผมแนมบ่ทันเห็น
อันบ่ฝันก็งะอยู่คือกันแหละบ่ฮู้ต้องปล่อย
ก็จังซั่นตัว
จันยาฝันถึงยังจันยา
ฝันแล้ว
ฝันแล้ว
อาจารย์ยาฝันแล้ว
เดี๋ยวเอาเหล็กกับอาจารย์แมวก่อนงวดนี้ เดินทางมาหลักกิโล ให้โชคนะครับ นี่อาจารย์แมวจุดถูกเหรอ ปล่อยเลยได้นี่ตัวเลขนี่ สาธุเด้อมื้อนี้อาจารย์ แมวเดินทางมาฮอดแล้ว
ตาเซตาจันยา นี่ก็ดี อายาสุวา ลูกเต้าเล่าหลาน
ก็ได้คลิปแล้วตัวนี่
ว่าผู้ข้า เที่ยว จังสิมาว่าท่านได้ปานใดก็สิมาจุดดูแท้ธูปเทียน
สาธุ ครับ
ลูกเต้าเล่าหลานเพิ่นก็ อยาก มาฮอดมาถึงก็บ่เคยถิ่มเคยปะเด้
ครับ
ก็ได้นำเขามาให้มามื้อนี้ก็หลาย คนพอสมควรเด้อ
ครับ
มามีธุระนั่นล่ะก็คิดฮอดคิดถึงจังได้แวะเข้ามาฮอดมาถึงเด้บ่ว่าสิเป็น ตาจันตาเจ้ก็ดียายมีก็ดีเอาให้นำปกปักรักษาดูแลลูกเต้าเหล่าหลานเด้อมื้อนี้เดินทางไปไสมาไสก็ดี
สาธุ ครับ
เฮ็ดหยังลงไปก็ให้นำซอยเหลือผู้ขาเด้อ
นี่มันของไอ้เวลาไหม
นำซอยเหลือผู้ขาเด้
ก็เป็นสัน
ผู้ขาเองก็ได้มาฮอดมาถึง เคยมาหากันอยู่
อืม
เคยได้กินได้อยากร่วมกัน
ครับ
ก็บ่เคยถิ่มเคยปะเด้แต่หากว่า ผู้ขาเองได้มาฮอดมาถึงได้มาบอกกล่าวเล่าแจ้งผู้ขาเฮ็ดหยังลงไปก็ขอให้สำเร็จลุล่วงเด้อมื้อนี้นำไป สาธุสาธุ สาธุสาธุ สาธุเด้อมื้อนี้
สาธุเด้อมื้อนี้
คือว่า
ครับอาจารย์
บอกกล่าวเพิ่น
อืม
ก็ยัง บ่ทันได้ทำพิธีก็บ่ทันรู้เด้อตัวเลขตัวเบอร์ แต่ว่างวดนี้เฮ็ดจั่งใด
อืม
ก็ อาจารย์แมวเองก็คือ ว่าจั่งใด4ก็ต้องมา
ได้ก่ออาจารย์
4มาแน่นอน
สี่
สี่มาอีกบ่
มาอีก
ห่วย
อืม
ถ้าผู้ใดถิ่ม4บ่ได้กินใด
บ่ได้ทิมซีบ่ได้กินเลย
ครับ
ครับแม่น
ห่วยคือว่าสันเนาะ
ห้ามถิ่มสี่
ห้ามถิ่ม4
โอ้
เลขไปบ่สูงมาบ่สูง
ดอ
งวดเมื่อกี้ให้42 24กับ14
2
มันสิมา14บ่งวดนี้
24กับ 14พอดีเขาก็พวกอยู่บ้านเขาก็มานำเอาเลขลาวเขาก็ได้ผู้ละหมื่นกว่าไป
แม่น
ครับ
อืม
14มื้อคืนนี่
อืมอืม
อืม
เลขที่ไปบวงสรวงอยู่หั้นเพิ่นก็
ครับ
อืม
ให้เขาเข้ามา
อืม
เขาก็ไปซื้อเอาครับ
ครับ
เพราะว่าเลขลาวมื้อคืนมันสิออก493
อืม
1493
เพราะว่าเพิ่นให้มันก็364
อืม
เขาก็ซื้อกลับเอา เขาก็พลิกหัวมันขึ้น
ครับ
มันก็เลยเป็นเก้า เขาก็เลยได้ไป
อืม อืมอืม
โชคไผหมานมันเนาะ
ครับผม
ครับอาจารย์
แต่ว่าถึงว่ามันออกไปแล้วเฮ็ดจั่งใดมันก็ออกอีก
อืม
อืม
ครับผม
แม่นผู้ใดสิว่าจั่งใดก็บ่เอานำเดะ
ครับ
อืม
พ่อบ่ว่านำ
อืม
พ่อว่าเลขน่ะมันสิป้วนเปี้ยนเตะดากหมู่เจ้าอยู่นี่แหละ
ครับ
อืม
เด้
อืมครับ
ได้อีกเด้หมู่ไทเฮา
ได้อีก
หมานอีกอยู่
มานอีกโอ้สาธุสาธุ
งวดนี้หมานอีก
ก็คือว่ามันเห็นเขาๆส่ำนั้นเด้อ
ขอให้มาน
ครับ
ครับผม
จุดธูปให้เพิ่นสองเที่ยวเพิ่นก็เห็นแต่ยกมือให้จังซั่น
ยกมือให้จังไดอาจารย์
ให้อยู่
เพิ่นยกจังได
เห็นแต่ยกอยู่เท่านี้
ฮะยกจังซี่
ตาเซ่บ่ตาเซ่บ่ยก
จุดธูปให้ก็ยกอยู่แตมืออยู่นี่นะ
อ๋อยกอยู่จังซี่อยู่เรื่อย
เทิงสามคนน่ะ
ทั้งสามคน
ครับ
ก็เลยว่าสี่มาอีก
เพิ่นยกแบบนี้
ก็ว่า
ครับ
จังได๋ก็เป็นสี่
ครับ
อาจารย์
เพราะว่าเพิ่นให้ส่ำนั้น
ให้ตัวเดียวนี่บ่ ตัวเดียว
ก็คือว่าเฮาบ่ทันได้ว่ามาทำพิธีขอเพิ่นเนาะ
ครับ
คือมันได้จังซั่นเนาะ
ครับ
ครับ
คือเพิ่นให้สี่ถ้าหมู่เจ้าถิ่มสี่หมู่เจ้าบ่ได้กินหมกฮวกงวดเนี่ย
สี่ งวดนี้บ่ได้กินหมกฮวกโอ้ครับ
บ่ได้กินแท้ครับหารเหรียญหารพันทอง
อาจารย์ครับ
อาจารย์
มาแท้
อาจารย์ถ้าสี่เนี่ยอาจารย์มักตัวไหน
อาจารย์ยัง
ฮะ
ถ้าเพื่อนให้สี่ตัวเดียวอาจารย์มักตัวไหน
มันก็คือว่าเฮาบ่ทันได้ทำพิธี
บอกเอา
ครับ
สิเว้าสิคุยเพิ่นนะครับ
ในความมัก เอาเว้าในความมักมึง
ในความมักก็ยังผมก็มักสี่
มักสี่
สี่อย่างน้อ
ก็บ่ทันรู้
เอาลองหูเอาลองมัก
มันก็อาจจะคล้ายๆกัน
อาจารย์ลองย่างไปพุ่นเบิ่งครับ ย่างไปทางหน้าเบิ่งเผื่อ มันเผื่อสัมผัสได้นะครับทางหน้า ครับเบิ่งอาจารย์ก่อน
ท่านผู้ชมเนาะอาจารย์แมวบอกว่า ตาจันตาซี่ใหญ่มี
สี่มาแล้วจังว่าเพื่อได้มาอีกจักโต
ยกให้สี่ เพื่อใดมาอีกเอา
ลูกเต้าเหล่าหลานก็ได้มาฮอดมาถึงเด้อถ้าหากว่า ยังมีแม่ความเมตตาสงสารลูกเต้าเหล่าหลานสงสารผู้ข้า ที่มามื้อนี้ก็เจ็บๆปวดๆได้อีพอ แข้งขาก็บ่ดีก็จะได้ไปหาหมออยู่ดอกมันบวมแฮง ทีนี้มีหยังผู้ข้าเฮ็ดหยังไปก็ขอนำซอยเหลือผู้ข้า ผู้ข้าเฮ็ดหยังลงไปก็ให้สำเร็จลุล่วงเด้ นำไปซอยเหลือลูกเต้าเหล่าหลานไปไสมาไสก็ให้ ตลอดปลอดภัยเด้อบัดนี้
สาธุสาธุ ได้สี่มาแล้วสิได้หยังมาอีกเนาะนี่เนาะ
นี่เนาะครับท่านผู้ชม ไผทิมลักซีมื้อนี้งวดนี้บ่ได้กิน
บ่ได้กินแม่น
คนที่ผม
ย่างไปหมู่เฮาตาม
ย่างไปเพื่อ
เพื่อได้มาอีกตัวหนึ่ง
แม่น
เพื่ออาจารย์ให้อีกตัวหนึ่ง สาธุ ครับ
อย่าว่าผู้ข้าล่วงเกินเด้
ฮะ ครับ
ตั้งแต่โดนแล้วบ่ได้มาฮอดมาถึงกัน
บ่ได้มายามเลยเนาะ
ครับ บ่ได้มายามกันเลย เป็นจั่งใดอาจารย์ โอ้ย มาอีกแล้วตัวหนึ่ง
สี่
ไผ
ยังสี่กูตัวเก่าอยู่
บ่แม่นจั่งซี้
ตัวไหน
เนี่ย
นี
อ๋อ
เพิ่ม่แล้ว
มันเหลือมาอีกแล้ว
เพิ่มแล้ว 43ว่าซั่น
คิดเอาเอง
43 ครับ
เด้อ
ครับ
ใส่ยกอีกเบิ่ง
คิดเอาเอง
ยง
นะ
ฮะ
4 3
อันนี้
มี7มาอีก
มีหก
มี6
64 64
มีหยังอาจารย์
หก
ตัวแรก
ตัวแรก
ตัวแรกหก
6อ่ะตัวที่สอง
ตัวที่สอง
ตัวที่สองสาม
3ตัวที่สาม 4ได้มาแล้วเห็นบ่ล่ะผมว่าแล้วบ่ล่ะยางออบ
ได้มาแล้วเห็นบ่เออ เออ
6 3 4เห็นบ่
คืออยู่ 634
อาจารย์ให้ล่ะ6 3 4
ทีมซีบ่ได้เรื่องวันนี้เด้อ
อย่าเดา
ครับอาจารย์
คือเอาคือเอา
ได้ใส่ถุง
แต่อาจารย์แค่
ได้ครับได้
มา
ยางอ้อมสัมผัสซื่อๆ
สัมผัส บ่ได้ไปลงเอาเนาะ
สาธุ6 3 4เอาพิมพ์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 เดี๋ยวสิลืมพิมพ์
634 นะ
ก็บ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งเจ้าพ่อก็ดีเจ้าแม่ก็ดี
ไว้เด้อเดี๋ยวสิลืม
ที่นี่ผู้ข้าเอง ก็ได้มาฮอดมาถึงได้ จุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวเล่าแจ้งถ้าหากว่ามีสิ่งใดที่มันดิบๆดีๆสิฝากตอนผู้ข้าเบิ่ง ก็ขอให้บอกมาซะ คือว่าผู้ข้าก็มาธุระเนาะมื้อนี้ก็สิบ่ได้รบได้กวนดอก ถ้าหากว่ามันมีก็บันดลบันดาลขึ้นให้ผู้ข้าได้ฮู้แจ้งเป็นจริงเบิ่ง มาเว้ามาบอกก็ กระซิบใส่หูก็ได้
กระซิบใส่หูเหรออาจารย์
สองตัว
มีกระซิบบ่
นี่โทษเด้ออย่าหัว นี่ ตัวนี้คือสิแมนแล้วว่ะเดี๋ยว
ตัวไหน ตัวนี้บ่
นี่
3
สุดท้ายหมู่ได้นี่เป็นว่าจั่งซั้น
6 เพิ่นวางสีเลย
364
4โอ้ ชัดเจนชัดเจน
นะครับท่านผู้ชมอาจารย์แมว ซื้อ
ยาวไปเลย
อาจารย์แมวซื้อกับตาจันตาเซ่ยายมี่เนาะเขียนเลขให้นะครับโอ้ขาวจนพูนเลย
ครับผม ชัดเจน
ชัดเจนนะครับ
364
364เนาะนะครับก็เป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณในการรับชม
ครับ
ก็คือตอนนี้ ก็บ่ทันได้เบียว่ามั่นใจ
ครับอาจารย์
100% 1000% บ่เอาเด้อแต่ว่าผมบอกว่าเลขเนี่ย ที่อยู่ในนี่ ศาลใหญ่ ศาลน้อย ตาเซตาจันยายมีเนี่ย
ครับ
คือเพิ่นก็บอกว่าครบ3คนแล้วเนาะ
เพิ่นให้คนละโต้เลยบ่ครับ
3คน ก็จั่งซั้นแต่ว่าเดี๋ยวผมก็สิพยายาม
364 ครับ
ครับ
ไปจับสลับให้
ครับครับ
บ่ต้องให้เปลืองเงิน
ครับ
เด้อ
ครับผมครับขอบคุณอาจารย์
ครับครับ
คร
ครับผม
ครับผม
ับหวัดดีหวัดดี
ครับผมครับครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับผม
ครับ
เจาะลึกแล้วครับผม
ครับเป็นแนวทางเนาะนะครับอาจารย์แมวนะครับมาที่
ได้มาแล้วนี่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  ฮะเพิ่นให้มาแล้วเด้อนี่เด้อนี่เด้อ
เต้ยายมี่นะครับท่านผู้ชม
ชัดบ่พี่น้อง ชัดเจนบ่
ก็ได้ตัวเลขเนาะนะครับ364นะครับ
364เขียนใส่สารไว้364เด้อพี่น้องนี่ อ่ะชัดเจนเนาะเอาสาธุสาธุสาธุ สาธุ สาธุเด้อ อาจารย์เขียนไว้ให้แล้วนะครับคุณผู้ชม ก็คือเลข 364 นะครับ 364 นะครับ ซอยกันพิมพ์ ซอยกันพิมพ์เด้อ สาธุ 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 แล้วก็กดติดตาม ที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆ เลยครับ